絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok จี จี วกวัทีวีเองนะครับผม อ่ะไอแฮมโอโร่ครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีกายยิงทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รับ Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง จี จี รีวิวตัว VS เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบห้า แล้ววันเองนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางผมก็ได้ได้ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าน้องลีฟาจังนะครับหรือว่าชื่อชื่อภาษาไทยคือผู้รักความเร็วใช่ไหมก็เป็นตัวละครที่ทำผมกว่าจะได้รีวิวโกบอกเลยรอนานมากๆนะครับนานจริงๆ คือเหตุผลที่รีวิวช้านี่ก็คำตอบง่ายๆครับ ตู้ตอนที่มันเอามาขายที่มันเป็น rate up ธาตุลมอะตู้มัน bug ไม่สามารถกดดู skill ตัวละครได้กว่าจะได้แปลโอ้โหต้องรอให้ตู้ rate up ธาตุลมไปแล้วก็รออัปเดต ใหญ่สักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมแน่นอน part ที่สี่หรือว่าตัวละครรีฟาใครยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันเนาะอ่ะแน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบห้า แล้ววันเองนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ part นี้ เป็น part ที่ ดีดีมากนะครับผมหลังจากที่กาชาใหม่มาผมบอกแล้วว่าผมเปิดตัวละครตัวนี้ได้แบบงงๆแต่ก็ดีใจที่อย่างน้อยก็ได้มาสำหรับตัวละครที่ผมจะมาทำการรีวิววันนี้มีชื่อว่าความเร้าใจแห่งการผจญภัยซิลิก้าจังเลยนะครับผมอ่า ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปกาชา part ล่าสุดหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับว่าผมมาเปิดได้ซิลิก้ากับลิสเบธใน step แรกเลยนะครับผมเนาะเรียกได้ว่า moment แบบนี้คือหายไปนานมากเลยนะที่ผมเปิด step แรกแล้วมันออกก็ส่วนมากหลังๆถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตคือส่วนมากจะเป็น step สามไม่ก็ step สองใช่ไหมนี่คือหายไปนานมากนะครับผมสำหรับ step หนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าตัวล่าสุดที่ผมเปิดได้คือใครนะไอ้เจ้าอาสนะ Progressive สองใช่ไหมที่ผมเปิดได้ step แรกแล้วก็ออกเลยนะครับเรียกว่า moment นี้คือแบบเอออย่างน้อยก็กลับมาแล้วนะครับผมเรียกว่าดีใจจริงที่ผมเปิดได้ซิลิก้ามาที่จริงใจอยากได้ยูโจเพราะว่าความสามารถยูโจมันดีกว่าแต่ว่าซิลิก้าถามว่ามันก็ดีมันมันก็ดีอ่ะคือมันดีที่ damage ไงแต่ความสามารถซอสอยู่ตัวคือมันไม่มีไงซึ่งเอาเป็นว่าใครที่ได้ซิลิก้ามาก็อ่าอย่างน้อยเอาเอามันเน้นโจมตีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยละกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าความเร้าใจแห่งการผจญภัยซิลิก้าจังเลยละกันนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมเนาะแล้วแล้วแล้วก็ต่อมา นะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดลิ้นพันเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับหรือว่าพูดเร็วไปอธิบายผิดกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากถึงคนดูที่ดูช่อง จี จี ดูตัวนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการอัดคลิปตัวละครที่ผมไม่เคยรีวิวให้สามารถมาติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook GGwowGOTV หรือไม่ก็ Discord ส่วนตัว GGwowGOTV นะครับผมเนาะก็วิธีการส่งง่ายคือให้ท่านผู้ชมอัดคลิปตามที่ผมรีวิวตัวเสร็จปุ๊บพออัดเสร็จแล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชมเอาคลิปนั้นไปอัปโหลดใน Google ได้ของท่านพออัปโหลดเสร็จปุ๊บให้คัดลอกลิงก์มาแล้วก็จะส่งในไหนก็ได้จะส่งในแฟนเพจ Facebook หรือจะส่งใน Discord ก็ได้อันว่าใครที่สนใจก็ฝากด้วยละกันนะครับผมเนาะเพราะตามที่บอกแหละในการรีวิวตัวของ วี เอส จะค่อนข้างรีวิวยากเพราะด้วยความที่ว่าอ่ามันเป็นผูก ไอ ดี แบบบันไดบังโขเนาะคือถ้าเกิดป่าเนี่ยมันผูกแบบ ไอ ดี แบบเฮ้ยถ้ามันผูกด้วย Google นะผมขอคนอื่นเข้าได้นะหรือไม่ก็ผูกด้วย ไอ ดี เกมคือผมขอเข้านะเพราะว่าจะได้รีวิวจะได้รีวิวตัวละครแบบอิสระอะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่ว่าเป็น ไอ ดี บันไดก็ต้องจำใจที่ต้องขอคนอื่นอัดคลิปให้ถ้าเกิดมีตัวละครตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้อนุว่าก็ฝากด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคทางนั้นก็เราไปรับชมกันเลยท่านผู้ชมนั้นก็ไป let's go โอเคตอนนี้ก็ทางเราก็เข้ามาในด่านฝึกฝนแล้วนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือท่าเดินนะครับก็เหมือนกับตัวละครซิลิก้า เอส โอ เลยนะ ส่วนเรื่องชุดต้องบอกเลยนะครับว่าผมผมค่อนข้างชอบชุดนะเป็นชุดออกแนวผจญภัยนะครับผมเป็นแบบอารมณ์ก็คือแบบผสมผู้กล้ากับนักผจญภัยในเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะส่วนมีดก็ไม่ต้องถามนะมีดเดิมคือถึงแม้ในในในรูปภาพอะเอ้ยมันทำมีดใหม่ก็จริงแต่เอาความจริงป่ะมันเป็นแค่รูปภาพอะพอมันทำจริงคนละเรื่องครับเออก็ไม่เข้าใจว่า ในเมื่อมึงทำอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ทำอาวุธอาวุธแยกขายวะแต่เอาจริงๆไม่ต้องขายก็ได้นะเอาจริงคือแค่ ability กูก็เหนื่อยใจแล้วอะเออแล้วยิ่งเจอตัวละครโอ้โหกูจะตายนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการรีวิวเจ้าน้องซิลิก้าจังก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกตัวละครมีชื่อว่าความเล้าใจแห่งการผจญภัยนะครับผมสำหรับซิลิก้าตัวนี้เป็นประเภทสายธาตุอ่าเป็นเป็นประเภทสายดาบดิตอนตอนแรกตอนแรกจะบอกว่าธาตุดาบโทษโทษโทษนะครับผมสำหรับซิลิก้าตัวนี้นะครับผมเป็นประเภทสายดาบธาตุลมคลาส เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละ source skill เลยละกันนะครับผมเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ source skill ตัวผมมีชื่อว่าถ้าเพิ่มสมบัติแล้วเราก็อ่ะความสามารถตามนี้คือเมื่อ เอช พี นะครับผมเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ cool time skill ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะแล้วต่อมาเมื่อศัตรูติดสถานะชะงักนะครับผมเนาะโอกาสติด critical damage นะครับผมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้คือ source skill ตัวนะครับผมเนาะต่อมา skill โจมตีธรรมดาก็อันนี้จะเหมือนกับซิลิก้า เอส โอ เป๊ะๆเลยคืออ่ะก็จะเป็นการสร้างกระแสแรงกายภาพธาตุลมนะผมเนาะสี่ร้อย damage เองนะครับผมเนาะและเราทำการสามารถกดใช้ได้ก็จะเป็นการปล่อยพีหน้าให้โจมตีแบบเป็นวงกลมบริเวณเล็กนะครับผมเนาะแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับผมสองขีดเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการโจมตีกันก่อนว่าว่าเป็นไงเนาะมา ก็ โอเคถ้าเกิดสังเกตมีเอฟเฟกต์ใหม่เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะดูดิ แต่ลักษณะการฟันเหมือนกับ Silica เอส ไอ โอ เลยนะแต่แค่ว่าเพิ่มเติมคือมันเหมือนจะมีคลื่นเพิ่มเข้ามาใช่ไหม โอเคอ่ะลองกดค้างนะครับมา โอเคสลับพีหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะต่อมาซอส skill หนึ่งของผมมีชื่อว่า Hunting Edge นะครับผมเนาะก็จะเป็นการซอกกอใส่กายภาพธาตุลมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย damage เองนะครับผมเนาะอัตราบุค่า rush นะครับสองขีดนะครับ cool time skill นะครับผมแปดวินาทีเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยท่านผู้ชมไปสาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นหมุนตัวแล้วก็ฟาดลงครับผมเฮ้ยเฮ้ย skill เฮ้ยผมผมชอบ skill ว่ะเฮ้ยผมผมชอบ skill ว่ะเฮ้ย ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าข้อข้อเสียของ Silica skill นี่คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะฟาดคือต้องกะระยะดีๆเพราะว่ามันมี delay ประมาณสัก สองสาม วิมั้งก่อนที่มันจะกระโดดแล้วฟาดลงนะครับอ่าลักษณะ skill ที่หนึ่งตามนี้ต่อมา skill สองมีชื่อว่า Lightning Edge นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างกอใส่แขนทางกายภาพธาตุลมนะครับสี่ร้อย damage นะครับแล้วก็รู้แล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับผมเนาะ เออรู้อยู่แล้ว อ่ะต่อมานะครับผมขออภัยเมื่อกี้ป้าพูดว่าอ่ะอ่ะชื่อ skill Lightning Edge นะครับผมก็จะเป็นการสร้างกอใส่แขนกายภาพธาตุลมนะผมสี่ร้อย damage นะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับผมหนึ่งขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับสี่วินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะไป ไป ก็ลักษณะฟันก็จะเหมือนการฟันกากบาทแต่ว่าจะมีการหมุนตัวในจังหวะสุดท้ายนะครับผมเนาะก็ skill ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนาะและปิดท้ายด้วยไม้ตายก็เหมือนกับเวอร์ชัน เอส โอ อี แอล คือ Star Dragon Break นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างกระแสในกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับผม สี่พัน damage นะครับแล้วก็อัตราเบอร์เข้า rush นะครับห้าขีดนะครับอ่ะก็ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเก็บค่าไม้ตายก่อนละกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้ไม้ตายกันนั่นเองนะครับผมเนาะงั้นก็เก็บค่า rush แป๊บหนึ่ง โอเคมาได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับผมเนาะป่ะสามสองหนึ่ง อ่ะเหมือนเดิมเลยมา combo กันดีกว่า เห็นไหมมัน skill หนึ่งมันดีเลยซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะ combo อ่ะคือท่านผู้ชมจะ combo ไหนก็ได้ skill หนึ่งหรือสองก็ได้แต่แต่ด้วยความที่ว่า skill หนึ่งอ่ะมันมัน delay ไง เห็นไหม skill หนึ่งมันมัน delay ดูดิ delay ประมาณสักสองวินาทีอ่ะไป Strong Dragon Break มั้งไม่ก็ Star Star หรือ Strong นี่แหละ โอเค ก็ลักษณะ skill ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมเนาะและปิดท้ายด้วย skill switch นั่นเองนะครับผมเนาะก็อ่ะแล้วมันแต่สวิตช์ธรรมดานะครับผมเมื่อเมื่อรีฟาไม่ใช่รีฟาดิเมื่อซิลิก้าทำการสวิตช์ธรรมดานะครับผมเนาะก็จะได้ เอส ที อาร์ นะผมบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมเนาะและเมื่อซิลิก้าทำการจัดสวิตช์นะครับหรือว่าสวิตช์ตรงจังหวะนะครับผมเนาะก็จะได้ เอส ที อาร์ นะครับผมบวกสามบวกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมเนาะก็ลักษณะตัวละครของซิลิก้าความเร้าใจแห่งการผจญภัยก็ลักษณะตามนี้เลยครับผมเนาะโอเคก็นั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับซิลิก้าน้ำผจญภัยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคแต่แอบเสียดายตรงที่ว่าซอ skill หนึ่ง skill สองไม่มี skill ติดตัวอะไรเลย นะครับแม้กระทั่งคำว่า skill หมดสติ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบบางตู้ที่มันมาเป็นคู่บางตัวละครมีความสามารถเทียบกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งตามที่บอกทั้งสองตัวละครผมให้ จี จี โอ เพราะว่า จี จี โอ อ่ะมันมีสองความสามารถติดเลยคือมันมีสถานะแช่แข็งและสถานะหมดสติ แต่กลับกันซิลิก้าไม่มีความสามารถอะไรเลยมีแค่โจมตีธรรมดา เพราะฉะนั้นใครที่ได้ซิลิก้ามาก็เอาไว้โจมตีแบบ pure ๆเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ซิลิก้ามี buff ก็ต้องพึ่ง ability นะครับผมเนาะโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีปัญหาส่วนไหนก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมเนาะโอเคตอนนั้นก็ไปละบ๊ายบาย see you.
祈って精一杯頑張ったってなかかる個性ネット性聞きたくなよ。